สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวประจำวันนี้นะครับ วันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 นะครับ 13 เดือน 7 นะครับ 65 วันจันทร์ที่ผ่านมาก็เข้านะครับ เข้า 2 ตัวบนนะครับ 67 นะครับ ก็เข้าตรงๆนะครับ ของวันนี้ก็จะเป็นเด่นประจำวันนี้ก็จะเป็น 4 นะครับ 9 นะครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็ 2 ตัวนี้เลยนะครับ 4 กับ 9 ก็จัดได้เลยนะครับ ต่อไปก็ไปดูทางด้าน 2 ตัวนะครับ 2 ตัวก็ไปทางด้านคู่ 4 นะครับ คู่เด่น 4 นะครับ คู่เด่น 4 ก็จะเป็น 4 9 นะครับ 4 6 4 2 4 5 ครับ ก็ 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็ไปดูทางด้านคู่เด่น 9 นะครับ คู่เด่น 9 ก็จะเป็น 9 6 9 2 9 5 นะครับ แล้วก็ 9 7 ครับ 4 คู่เหมือนกันนะครับ ตัวกันวันนี้ก็จะเป็น 4 7 นะครับ คู่เดียวนะครับ ต่อไปก็ไปดูทางด้าน 3 ตัวนะครับ 3 ตัววันนี้ก็จะเป็น 0 4 9 นะครับ 0 4 6 ครับ แล้วก็ 6 4 9 ครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยทุกคนครับ สวัสดีครับ